สุดมันก็มาแล้วนะครับโนเอลชุดว่ายน้ำที่ผมรอคอย ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเลยครับ roll แรก
เปิด roll แรกนะครับผมได้ก๊อตมาแต่ผมว่าก๊อตมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะ beta มันก็ไม่ได้อยู่นานเท่าพวกโนเอลกับชามี่นะผมว่าผมก็ได้ไปสุ่ม roll ที่ 2 แต่อัตรานี้มันดีอยู่นะผมว่าวิลเลียมเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันแต่ผมว่ามันต้องมี 5 ดาวนะไปผมก็ได้ไปสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ ออกตัวลุงนะ เพราะว่าผมว่ามันเกลือใช้ได้เลยนะ แล้วผมว่ามันก็ไม่ได้ออกตัวง่ายขนาดนั้นนะ แต่ผมเห็นบางคนเขาสุ่มออกได้ออกดีจริงๆนะ พวกแบบโนเอลชุดว่ายน้ำกับชามี่เนี่ย ผมเห็นบางคนที่โชคดีจริงนะ ออก 2 ตัว 2-3 ตัวแบบใน roll เดียวเนี่ยโหพวกนั้นโชคดีจริง ๆ แต่ผมอ่ะน่าจะไม่โชคดีนะ
สุดก็โผล่มาแล้วครับตัว SSR ตัวแบบโหแม่งก็จะโผล่มาได้นะลุ้นกันเลยว่าเป็นตัวอะไร แต่ผมขอให้เป็นโนเอลนะ ขอโนเอลโนเอลก็บ้าแล้ว พี่โกด โกดอีกแล้วถ้าไม่ต้องโกดอ่ะ ขอโนเอลไม่ได้หรอกสุ่มกันในอีก roll เลยละกัน roll นี้ผมได้โนเอลชุดว่ายน้ำมาโหโคตรดีใจ แต่ผมว่ามันเสียเยอะไปหน่อยนะ ผมเสียเยอะมากนะ ประมาณเกือบ200 roll ได้ปะใช่นะ โห ในสุดก็มาแล้ว โอ้โห หนูน้อย ยังไม่หยุดแค่โนเอลตัวนี้นะ เพราะเหลือแค่อีก 50 roll ก็การันตีแล้ว ผมก็เลยกดไปจนถึงการันตีเลยนะ เพราะผมจะเกลือไหม ผมว่าการันตีผมก็อยากได้โนเอลอีกนะ มาถึงตัวการันตีละ มาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะลึกๆผมก็อยากได้โนเอลนะ แต่ขอไม่ใช่โกด สักพักไม่ใช่โกดชามี่ออกอะไรงี้ โอ้โห ชิบหายชามี่ออกจริง โคตรเกลือ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมก็แค่สุ่มให้ดูเฉยๆแล้วก็ถ้าโอกาสหน้าผมจะปั้นโนเอล 5 ดาวให้ดูนะ เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวที่หลังนะ